สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ มุ่งมาดพัฒนาชีวาตำรวจไทย เราตำรวจกล้าไม่ว่าอยู่หนใด เราขอเป็นอีกแรงใจช่วยท่านให้วัฒนา
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด วันอังคารที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2566 สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายของพลตำรวจเอกศรีสุขมหินทรเทพ อดีตอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการตำรวจได้รับประโยชน์ในการออมเงิน หรือมีความเดือดร้อนในการใช้เงิน ก็สามารถมากู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อไปใช้จ่ายในคราวจำเป็นนั้นได้ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด ยังเน้นให้สมาชิกเป็นสมาชิกของหน่วยงานต้นสังกัด ในกรณีที่ต้นสังกัดไม่มีสหกรณ์ ก็สามารถมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ส่วนกลางได้ ด้านผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด ณ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 มีจำนวนสมาชิก 16,152 คน ทุนเรือนหุ้น 7,778 ล้านบาทเศษ รายได้ 163 ล้านบาทเศษ ค่าใช้จ่าย 55 ล้านบาทเศษ กำไรสุทธิ 107 ล้านบาทเศษ การจ่ายเงินช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัว ณ วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 จำนวนทั้งสิ้น 15 รายการ จำนวน 2,286 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 4,508,600 บาท ความสำเร็จของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด เกิดจากความเชื่อมั่น ความศรัทธา ความร่วมมือร่วมใจของมวลสมาชิกทุกท่าน รวมทั้งของคณะกรรมการดำเนินการ ที่ปรึกษา และฝ่ายจัดการ และในโอกาสที่สหกรณ์ดำเนินงานมาครบรอบ 46 ปี คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 44 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นพลังใจและพลังแห่งความหวัง ให้มวลสมาชิกทุกคนร่วมมือร่วมใจ เดินต่อไปตามแนวทาง หลักการ และอุดมการณ์สหกรณ์เพื่อความสำเร็จของสหกรณ์ของเราทุกคนตลอดไป สวัสดีค่ะ
เป็นสหกรณ์เพื่อตำรวจไทย พวกเรารวมใจ ชโยชโยชโย